มีฝีมือแค่นั้นเองหรอ
เจ้ามนุษย์ นายโชคดีนะ นายจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของฉันในรอบร้อยปีที่ผ่านมา ร่างปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด
โอ้ กลิ่นอายนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
อุกกาบาตเทียนเหอ
เหลียนหยู
ซุนเหลา นายเอาแต่วิ่งหนีอย่างกับสุนัข มันถึงเวลาตายของนายแล้ว
เหลียนหยู เธอไม่กลัวว่าผู้อาวุโสใหญ่จะมาคิดบัญชีกับเธอทีหลังในตอนที่เขากลับมาหรอ ถ้าเธอยอมแพ้ตอนนี้ ฉันยังช่วยขอร้องผู้อาวุโสใหญ่ให้ไว้ชีวิตเธอได้นะ
ผู้อาวุโสใหญ่จะไม่กลับมาอีกแล้ว
เธอยังเชื่อว่าเจ้านายเธอจะชนะหรอ
ตั้งแต่ฉันได้พบกับเจ้านาย เขาไม่เคยแพ้ใคร นี่สำหรับนาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ